เจ็ดสิบสอง ปีที่เห็นเป็นสาธิต เหลียวหลังแลหน้ากับทิศทางการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนของงานกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี จุดมุ่งหมายการพัฒนาผู้เรียนงานกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี หนึ่ง ให้มีนิสัยในการสังเกต จดจำ เชื่อฟัง และพึ่งตนเอง สอง ให้ซื่อสัตย์สุจริต มีระเบียบวินัย และเห็นอกเห็นใจผู้อื่น สาม ให้รู้จักบำเพ็ญตน เพื่อสาธารณประโยชน์ สี่ ให้รู้จักทำการฝีมือ และฝึกฝนให้ทำกิจการตามความเหมาะสม ห้า ให้รู้จักรักษาและส่งเสริมจารีตประเพณีวัฒนธรรม และความมั่นคงของประเทศชาติ การจัดการเรียนรู้กระบวนการกลุ่ม Group Process จุดมุ่งหมายของกระบวนการกลุ่มจะยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางของการเรียน โดยให้โอกาสนักเรียนเข้าร่วมปฏิบัติกิจกรรมร่วมกัน การจัดการเรียนรู้โดยกระบวนการกลุ่ม Group Process แบ่งลูกเสือเนตรนารีเป็น แปด กอง คละลูกเสือเนตรนารีตามระดับชั้น และปฏิบัติการเรียนการสอนตามขั้นตอนกระบวนการทางลูกเสือ ห้า ขั้นตอน ขั้นเปิด ขั้นเล่น ขั้นเรียน ขั้นเล่า และขั้นเลิก การจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนค้นหา และค้นพบคำตอบด้วยตนเองผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ทั้ง สี่ ฐานกิจกรรม อาทิ ฐานการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยใช้อุปกรณ์ ฐานการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไม่ใช้อุปกรณ์ ฐานการทำ ซี พี อาร์ ฐานการใช้ผ้าสามเหลี่ยม ฐานกิจกรรมบริการชุมชนและสถานศึกษา ฐานการแสดงออกทางศิลปะ ฐานท่าบุคคลมือเปล่า ฐานการเดินสวนสนาม จัดกิจกรรมโครงการนอกห้องเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน สี่ โครงการ หนึ่ง โครงการการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติฉุกเฉิน วัตถุประสงค์ สร้างเสริมให้ลูกเสือเนตรนารี ได้พัฒนาทักษะต่างๆที่เป็นพื้นฐานกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี สร้างเสริมประสบการณ์การเรียนรู้และการปฏิบัติวิชาพิเศษลูกเสือเนตรนารี มีความรู้ความเข้าใจ สามารถอธิบายถึงขั้นตอนและสาธิตการช่วยชีวิตฉุกเฉิน การทำ ซี พี อาร์ และการใช้เครื่อง เอ อี ดี ได้ และนำทักษะประสบการณ์ไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือสถานการณ์ฉุกเฉิน มีความรู้ความเข้าใจ สามารถอธิบายถึงวิธีการและการสาธิต การช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยการโรยตัวได้ มีความรู้ความเข้าใจ สามารถอธิบายถึงขั้นตอน และสาธิตการดับเพลิงขั้นพื้นฐานได้ การดับเพลิงเบื้องต้น การช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยการโรยตัว การทำช็อกกิ้ง การช่วยชีวิตฉุกเฉิน การทำ ซี พี อาร์ และการใช้เครื่อง เอ อี ดี สอง โครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน กิจกรรมการเข้าค่ายพักแรม วิชาลูกเสือเนตรนารี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน กิจกรรมการเข้าค่ายพักแรม เพื่อสร้างเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะต่างๆ ตามกระบวนการลูกเสือเนตรนารี สอดคล้องกับสาระการเรียนรู้ในหลักสูตร และผ่านการทดสอบวิชาพิเศษในวิชาที่กำหนด และสร้างเสริมประสบการณ์การเรียนรู้และการอยู่ค่ายพักแรม ตลอดจนมุ่งปลูกฝังระเบียบวินัย การอยู่ร่วมกัน ระบบหมู่ กอง ความรักสามัคคีในหมู่คณะ การเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารีชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง กิจกรรม spsm Scout Go Solar โดยแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ฐานกิจกรรมได้แก่ Scout Go Solar Workshop Solar Cooking Solar Racing Solar Art กิจกรรมบูรณาการทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับพลังงานทางแสงอาทิตย์ การเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารีชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ฝึกการอยู่ร่วมกันในสังคม โดยผ่านกิจกรรมฐานผจญภัย ศูนย์การประกอบอาหาร การเดินทางไกล กิจกรรมรอบกองไฟเป็นต้น การเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารีชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นำความรู้และประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้มาตลอด สาม ปี มาประยุกต์ใช้ในค่ายพักแรม เช่น ทักษะเงื่อนเชือก ในฐานกิจกรรม เครื่องยิงโรมัน การใช้เข็มทิศ และดูดาวในเวลากลางคืน การประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อจัดทำร่าง นโยบายและข้อเสนอแนะ การพัฒนากิจการลูกเสือไทย ณ โรงแรม มิราเคิลแกรนด์ คอนเวอร์ชั่น หลักสี่ ในหัวข้อ ทำอย่างไรให้เยาวชนอยากเรียนลูกเสือ นโยบายการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนระดับชั้น ม.ต้น ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการอบรมสัตว์มีพิษ การสังเกตงูที่มีพิษและไม่มีพิษ การจับงู การปฐมพยาบาลเมื่อโดนงูกัด การสังเกตพฤติกรรมงู โครงการอบรมการเอาตัวรอดจากสถานการณ์การก่อการร้าย โครงการอบรมการเอาตัวรอดจากสถานการณ์เพลิงไหม้ โครงการอบรมวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับคนเป็นฮีทสโตรก โครงการอบรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำเบื้องต้น ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มเติมกิจกรรมปัจฉิมนิเทศ ในกิจกรรมค่ายพักแรมของนักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม ให้นักเรียนได้แสดงออกซึ่งความรัก ความผูกพัน และความทรงจำระหว่างเพื่อน พี่ และอาจารย์ รวมถึงแสดงความยินดี การสร้างขวัญและกำลังใจต่อการที่จะเริ่มต้นในชีวิตระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย งานกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ